โอ้โห ดูดู ทุกคนมันไม่ธรรมดาเนี่ยดู กระจุกกระจุกกันอยู่อะ
อุ้ยบนนู้นน่ะ
มันเล็กๆแล้วมันจะใหญ่ขึ้นให้เราอย่างนี้พี่
มันจะเน่าจ้ะ
อ๋อเราก็ต้องเก็บเลย
เพราะว่าเราไปต้อยมันแล้วเปื่อยลงมาหมดไหม
อ๋อ
เคยละ เคยละ
ถ้าอย่างนั้นลูกเราก็ต้องเก็บอะดิ
ก็เหลือไว้ก็ได้เผื่อเผื่อ
เป็นเชื้อ
เผื่อเขาโตใช่
แก่แล้วเหรอ
สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า กับน้องใหม่กับเพี้ยนหมวง <laughs> ปลาเก็บเห็ดกันค่ะนั่งร่มนั่งร่มมาเนี่ย พี่นะ
มาไหนหนูเพิ่งเคยเห็น
นางรมปลูกหรือเปล่า
มีมีมีเออนางลมปลูก
ใช่
อ๋อ อ๋อถ้าปลูกเคยเห็นอยู่
เออนะเห็นไหม เขามันมีในห้างมีถ้าช่วงอย่างเงี้ยมาเกือบทุกปีหรือมั้ง
หนูเพิ่งเคยเห็นนะคะ
มีรอยคนเดินนะ
ฮะ
มีรอยคนเดินนะเนี่ย เหมือนไม่ใช่รอยเราด้วยนะ
บ้า
ดูดิหญ้าเยอะเลยเห็นไหม
เออ
อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนอื่นมาเก็บนะ
ว้าวอยู่นั่นไง กระจุกกันอยู่อ่ะกระจุกกันอยู่นะ ไง
แต่เหมือนมันแก่ๆอะ
ดอกเล็กแต่แก่ใช่ไหม
ปอน
ดอกเล็กแต่แก่แล้วอะ เล็กแต่แก่แล้วอะ
โอ้ยนนนนนนั่นน่ะดอนข้างบนน่ะ ไหมน่ะ
เออน่ะ
อันนี้น่าจะสวยอยู่นะน่ะ
จัดไปน้องใหม่
เนี่ย ชนไหมน่ะเล็กแต่แก่หมายความว่าอะไร โอ้โอ้โหดูนู่นทางใต้ขอนฝั่งโน้นก็เยอะนะ แล้วก็ฝั่งนี้จุ่มหนึ่ง
วันนี้ก็ว้าวเบาๆวันนี้ว้าวเบาๆไม่ค่อยอลังการแต่ก็
ว้าวเบาๆฉูก ไม่อลังการแต่ก็โอ้โหกระจุกกันขึ้นอยู่นะเนี่ย
โอ้โหอยู่นะ
โอ้โหดูดู ทุกคนมันไม่ธรรมดาเนี่ยดู กระจุกกระจุกกันอยู่อะ
โอ้ยบนนู้นน่ะ
เยอะอยู่เห็นไหมตรงเนี้ยก็กระจุก โอ้โห ยังใหญ่อ่ะ บินอยู่นะทุกคน โอ้โหแต่เนี้ยดูแห้ง พวกอยู่ข้างบนนี่แห้งเนาะ โหนี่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  เห็นไหม โอ้โหสวยมากหมองทั้ง มากอยู่ใต้ขอนนะหมอง ดู แต่แถวนี้เขาอยากอยากอยากบานเนาะ อยากแก่อยากบาน อือหือ ใหญ่มากใหญ่มากทุกคนไปเก็บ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 อลังอยู่นะ ว่าไม่ว้าวก็ว้าวอยู่นะเนี่ย
มันเล็กๆแล้วมันจะใหญ่ขึ้นเท่าไหร่นะพี่
มันจะเน่าจ้ะ
อ่าเราก็ต้องเก็บเลย
เพราะว่าเราไปต้อยมันแล้วเปื่อยลงมาหมดไหม
อ๋อ
เคยละ เคยละ
ถ้าอย่างนั้นลูกเล็กเราก็ต้องเก็บอะดิ
ก็เหลือไว้ก็ได้เผื่อเผื่อ
เป็นเชื้อ
เผื่อเขาโตใช่ เนี่ยเหลือไว้เผื่อ ทำพันธุ์ไอ้รอบที่แล้วอ่ะ เก็บไม่หมดเฉยๆก็เปื่อยลงมาหมดเลยค่ะ
แก่แล้ว
ดู ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย ดูข้างบนไหมมันแห้งไหม เห็นเห็ดไหม จะเห็นเห็ดไหมคะ ไม่รู้จะจกยังไงวะ โอ้โห เห็นไหมไม่เห็น โอ้โหดู ข้างล่างไหม
อืม นะคะอ่ะ อู้เยอะมากเลยเต้ย
โอ้โห
ไง
กล้องมานี่ ฝั่งนี้สวยมากใหม่ สวยมากดู ใหญ่ด้วย
ด้วยด้วย
ตะกร้าตัวใหม่มา
อ่ะ อ่ะ
โอ้โหดูทุกคน นี่ดอกอ่อนๆ
อืม เรื่องดู เรื่องเสียดายไหม
โอ้โห ถ้าเพื่อนอ่อนๆโอ้โหดูดูช่อนี้ ดูช่อนี้นะอลังมาก น่าจะเหมาะทำแหนมนะเนี่ย
หนูอยากกินห่อหมกเหมือนพี่ทำอ่ะ
เออห่อดิ
ยังไม่ได้ทำเลย
เออมันจะบังทั้งใต้อันนั้นดอก นะอลังอ่ะ เป็นแผงเลย ก็ดูนู่น ขอนบินว่าไม่บินก็บินอยู่นะทุกคน เออบินอยู่นะ บอกว่าใหญ่ๆนะทุกคน ใหญ่ๆแล้วก็อ่อนด้วยนะ อ่อนด้วยนะ
ทนุถนอมด้วยการเป็น อืม งาม
งามโพดงามว่า งามโพดงามว่างามเหลือจ้ะ งามว่างามเหลือ เพีย
เขาทำให้เก็บนี่นะ
จ้ะเดี๋ยวไปเก็บพัง อีกฝั่งนึงอะ ฝั่ง มันค่อนข้างเปื่อยนะเจ้าไปแค่นี้พอ เนี่ยไปทิ้งเชื้อไว้แถว คอนแถวบ้านตัว
เอาไปปลูกติดไว้เลยใช่ไหม
เนี่ยไปปลูก เผื่อมันติด แก่ก็เยอะเปื่อยก็เยอะพึ่งขึ้นก็บักหลายจ้ะบังดู กากซากเลยนะเปื่อยแล้วก็มีผล นี่ส้มนี่ หัวก็ขึ้นแต่ว่า มันก็ลาเยอะไปหน่อยนะ ลาเยอะไปหน่อยนี่นี่ส้มนี่ขึ้นงามๆส้มนี่ขึ้นงามๆอ้อๆแอะๆเนี่ย แม่ แม่ สวยเลือกได้ ทำให้หมดแก่ๆเอาไปแก่ๆไปทำแหนมซะ อือฮึ เยอะมาก โอ้ย มันลอยแก่มาค่ะนะ แม่กิมแน่บ่ได้ซ้ำแก่แล้วแม่ อ๋อมันจะเบิ่ง ไม่น้อยนะเนี่ยดูดูไม่น้อยนะเนี่ย โปดโปดโพร โพรโพรบักโมบักแตงอยู่นะคะ เพี้ยสวยสวย สวยสวย กิ่งน้อยมาหมด กระโพดกระโพอยู่นะคุณ อุ้ยแต่ว่า แม่ อยากอยากแห้ง อยากแห้งแต่ว่าโอเคอยู่นะมึงดู แต่ว่าโอเคอยู่นะอยากแห้งอยู่ กินได้กินได้ อืม แต่ว่ากระโพดกระโพอยู่ด้วยค่ะคุณ คุณดูมันเจ้าเบิ้ง โพดโพรบักม่วงบักแตงอยู่นะ แต่ขอนนี่คุณ นะกักซากอยู่นะจ๊ะ ขอนที่แม่ขวัญปีนรอบที่แล้วนะนั่นขอนนั่น โอ้โห ปืดขอนบินครับ เบื้องทั้งไต เบื้องทั้งเทิง โอ้โห โอ้โหโอ้โหดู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  โพสโปร เฮ้ยมันรอตอดเราอยู่ไง แตนพวกนั้นน่ะ เราก็โดนไปหนึ่งดอก ใหญ่มากนะทุกคน ใหญ่ๆอวบๆเอ้า ว่าไปดอกช้ำก็มี สวยมาก ข้างบนอ่ะอย่างงาม
ที่ขอนแบบนี้ไม่เสียนะ
ไม่เสีย
เนี่ย
ไม่เป็นไร
โอเค thank you
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นไหมพี่มันก็เก็บนะ
เออ
เก็บไปก่อน
ไม่มีแฟนตรงนี้นะ
ฮะ ให้ถ่ายก่อนไหม <laughs> โอ้โห มันกิมกันอยู่ตรงเนี้ย สวยทุกดอกของหมวงอะ คัดมาไงคัดมา บางช่อก็หลุดง่าย
ได้แม่ขวัญล้มเรียบร้อย ไอ้ขอนข้างล่างนู่นน่ะไปดูมายังขวัญ
ไปดูมาแล้วหนึ่งขอน
เหรอ
กลับไปดูไหม ขอนที่ไตวันนั้นยังไม่ได้ดู
อืม เออใช่เพราะว่า มัน
ไปละ เหนื่อยละสุดละ เห็ดเราก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ พลัง
ว่ามันจะถามหมอถามเพราะว่าคุณหมอฟัง
จริงๆมันก็กินได้แหละ น้องใหม่
สวยจน
สวยทุกดอกวันนี้สวยเลือกได้
งามแต้งามว่าจ้ะ เยอะเยอะเยอะ
ค่ะ เห็ดเรามาถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะล้างเห็ดนะจ๊ะ ล้างเห็ดทำแหนมค่ะ นี่ล้างเห็ดก็ตัดขั้วออก ไว้ไปปล่อยในป่านะจ๊ะ ล้างเห็ดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา อบเห็ดจ้ะ จะนึ่งหรือจะต้ม หรือจะอบไมโครเวฟก็ได้นะจ๊ะ เพื่อให้เห็ดเราสุกนะทุกคน เราจะฉีกฉีกก่อนอบก็ได้ หรือว่าจะอบแล้วค่อยฉีกก็ได้นะจ๊ะ ให้มันเป็นเล็กๆ เดี๋ยวเราจะมาทำแหนมกัน อันนี้แม่ขวัญอบไปประมาณหนึ่งจ้ะ อบไมโครเวฟไปประมาณหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาออกมาฉีกจ้ะ นะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปอบเพิ่มให้เขาสุกนะ แม่ขวัญใช้ไมโครเวฟนะ ทุกคนจะนึ่งเอาก็ได้นะจ๊ะ จะนึ่งก็ได้ จะต้มก็ได้ แล้วเราค่อยมา อ่า บีบน้ำออกนะ เราก็จะมาโขลกกระเทียม ช่วงที่เรานึ่งเห็ดเราก็มาโขลกกระเทียมรอนะจ๊ะ นี่สุกเรียบร้อยแล้วก็จะมาบีบเอาน้ำเขาออกนะคะ น้ำเยอะมากนะทุกคน บีบเอาน้ำเขาออก ทำแหนมเห็ดง่ายๆจ้ะ สูตรแม่ขวัญก็จะคล้ายๆกับพวกทำแหนมเนื้อหรือส้มเนื้อพวกเนี้ยจ้ะ ไป ก็จะใส่เกลือนะจ๊ะ เกลือเล็กน้อย ก็น้ำตาล น้ำตาลนิดหน่อยนะ รสดี แล้วก็นี่ก็ใส่ข้าวลงไป แล้วก็กระเทียม ใส่ชูรสด้วยก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่คนชอบนะ ชูรสเล็กน้อย นี่ก็กระเทียม แล้วเราก็คั้นนะคะ เขาเรียกคั้นสมค่ะเนี่ย เขาเรียกคั้นสม คั้นแบบคั้นคั้นคั้นเลย ให้แบบเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้ะ นะแล้วเราก็ชิมดูก็ได้นะคะ ให้เขาออกแบบว่านัวๆเล็กน้อยจ้ะ เค็มติดเดียวพอนะจ๊ะ เค็มหลายเดี๋ยวบ่เป็นสมนะคะ เรียบร้อยก็มากรอกถุงค่ะ ยังไม่ขวัญทำห่อใหญ่มากก็จะได้สามห่อใหญ่ๆเลยค่ะ กินกันแบบจุกๆ เนี่ยใส่ถุงบ้านเนี่ยถุงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่เราใส่ไปที่ก้นสามเหลี่ยมเขาไง ก็ดันๆให้เขาแน่นๆนะจ๊ะ แล้วก็มัดหัวด้วยตัวของเขาเอง เรียบร้อยค่ะ